น้องเบลครับ
ครับ
ขอสอบถามนิดนึงนะ
ครับ
หลังจากที่น้องเบลได้เรียน Google Ad Advanced The Joker of Google Ads เนี่ย จากความรู้ Google ศูนย์เนี่ย พอมาเรียนจริงๆเนี่ย
ครับ
เบลคิดว่าไอ้สิ่งที่พี่ถ่ายทอดไปเนี่ย มันสามารถใช้กับอะไรได้บ้างในธุรกิจออนไลน์ครับ
ครับ สามารถใช้ได้กับแทบทุกธุรกิจแทบทุกสินค้าเลยครับ
อืม
ครับ
เป็นรู้สึกยังไงบ้างพอได้เรียนไปแล้วเนี่ย
รู้สึกเริ่มเห็นแสงสว่างในการมองหาแพลตฟอร์มอื่นจากที่เคยใช้แพลตฟอร์มเดิมที่ต้องคอยคอยลุ้นรายวันยิ่งกว่าลุ้นหวยอีก <laughs> ครับ
<laughs>
ใช่ต้องลุ้นอ่ะบางวันก็บางวันก็เอ่อโชคดีหน่อยเจอนางฟ้าบางวันก็เป็นผีมาหลอกเงี้ยครับ
โอเคเข้าใจครับ
แทบ <laughs> แทบเราเราแทบจะเป็นไบโพล่าแล้วตอนเนี้ยเพราะต้องคอยลุ้นกับเอ่ออาการของโฆษณาที่เคยใช้แพลตฟอร์มที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจ ทีนี้พี่พีทอยากถามว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ย ข้อที่สองเนี่ย การที่พี่พีทเอาบัญชีจริงๆที่มันมี Data รันมาแล้วเนี่ย มาเป็นสื่อในการเรียนการสอนเนี่ย
ครับ
มันมีผลต่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ไหมครับ
มีผลครับเพราะว่าพี่พีทเปิดให้ดูหมดเลยว่าอ่าถ้าถ้าถ้าไม่กรองถ้าไม่กรองถ้าไม่คัดออกเราจะเสียงบไปโดยสิ้นเปลืองแล้วพี่พีทก็อ่า ทำให้ดูว่าเราจะสามารถทำยังไงให้ประหยัดงบจากบัญชีจริงที่พี่พีทเปิดให้ดู
โอเค
ครับ
ข้อสุดท้ายพี่พีทอยากรู้ว่าก่อนมาเรียนกับพี่พีทเนี่ย กับหลังเรียนสุด หลังเรียนเสร็จตอนแรกเราคิดว่าหลักสูตรของพี่พีทเนี่ยมันเราคาดหวังกับหลักสูตรของพี่พีทประมาณไหน คืออยากจะรู้ว่ามันลึกกว่าที่เราคิดหรือว่ามันเป็นไปตามที่คาดครับ
อืมที่คาดหวังไว้เนี่ยก็คืออยากได้แพลตฟอร์มใหม่จากที่เคยใช้อยู่ครับในเนี้ยก็คือที่คาดหวังไว้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะขยับมาแพลตฟอร์มอื่นหลังจากเรียนไปนะครับ
ครับ
แล้วก็คาดอ่าที่คิดไว้ว่าน่าจะยากก็ไม่ไม่ยากมากเกินความสามารถครับเพราะว่าพี่พีทพยายามจะอ่าขยี้ว่าตรงไหนไม่เข้าใจพี่พีทก็จะทบทวนให้จนกว่าจะเข้าใจแล้วก็ถึงจะ next บทต่อไปให้อันนี้ถือว่าถือว่าถือว่าดีเลยครับเพราะว่าน้อยที่จะเจอโค้ชที่จะขยี้ให้ประมาณเนี้ยครับ
โอเค ได้ ถ้ายังไงถ้าลงมือทำแล้วเนี่ย แล้วติดปัญหาอะไรอย่างเงี้ย สามารถทักกลับมาหาพี่พีทได้นะครับ
ได้ครับ
ได้เลยน้องเบล ขอบคุณน้องเบลมากๆนะครับ
ครับ
จ้า